ครับท่านผู้ชมครับวันนี้มาพบกับ ช่อง ตั้มเกษตรพอเพียงอีกแล้วครับ ท่านผู้ชมเคยมีปัญหาเหมือนผมไหมครับ บ้าหอบฟางเก็บ ขวดมาไปซื้อขวดมา เมื่อวานก็ไปซื้อที่ร้านอาหารขอเอากระสอบไปทิ้งไว้ให้เขา ร้านอาหารเขาก็จะขายอาหารขายนั่งกินนั่งทานเนาะแล้วก็จะมีขวดน้ำอยู่ ก็คุยเจ้าของร้านกระสอบไปวางเขาเก็บให้ได้6-7กระสอบก็เนี่ย เก็บมาปรุงพลังใส่เข่งใส่อะไรมาเนี่ย ปัญหามันเกิดก็คือมันเปลืองพื้นที่มันมีที่เก็บนะครับ นี่เก็บท่านผู้ชมมีปัญหาเหมือนผมไหมครับ ขวดน้ำเนี่ยขวดน้ำเปล่าที่เราดื่มน้ำดื่มอะไรต่างๆไม่ว่าขวดเล็กขวดน้อยเนี่ย เต็มบ้านไปหมดนะครับใส่กระสอบมันก็อย่างเงี้ย เต็มกระสอบนะครับ ถ้าทุกท่านถ้าท่านมีปัญหาถ้าท่านผู้ชมมีปัญหาในการเก็บขวด นะครับพี่น้องเกษตรมือใหม่มีปัญหาในเรื่องการเก็บขวด วันนี้ผมมีเทคนิค วิธีการเก็บขวด นะครับแบบง่ายๆ แต่ได้เยอะ นะใช้พื้นที่น้อย นะใช้วัสดุในการเก็บ นิดเดียวแต่ได้ขวดเยอะ นะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันครับ สิ่งที่ผมจะใช้เก็บขวด <laughs> ในวันนี้ก็คือเจ้านี่ครับนี่ถุงก๊อบแก๊บ นะถุงก๊อบแก๊บเก็บขวด ดูดิเก็บมันจะได้กี่ขวด มันคุยนะคุยหนาว่ามันจะเก็บได้เยอะเก็บได้ไง นะครับ ใส่3ขวดก็เต็มไปแล้วนะครับผมไม่ได้เก็บแบบนี้นะครับผมไม่ได้เก็บแบบนี้ผมมีวิธีเก็บของผมอยู่นะครับผมไม่ได้เก็บแบบนี้ถ้าเก็บแบบนี้ก็ใช้ถุงเป็นหมื่นถุงนั่นแหละนะกระสอบเนี่ยนะมันใช้เป็น ไม่รู้เป็นเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่เนาะผมไม่ได้เก็บแบบนี้ครับผมมีวิธีเก็บครับเดี๋ยวก็จะมาบอกกัน ผมมีวิธีเก็บนะดูวิธีเก็บของผม เทคนิควิธีเก็บผมหาถุงก๊อบแก๊บมาจะถุงเล็กถุงใหญ่ถุงขนาดผมนี่ก็ได้1ใบ เนาะจะเก็บขวดแล้วนะโอ้ยหล่น วิธีเก็บของผมก็คือนี่ เอาขวดมาเปิดฝาออก หมุนฝาออกแยกออกอย่างนี้ แล้ว เอาฝาสอดเข้าไปในถุง นะครับสอดเข้าไปในถุงอย่างนี้อยู่ในถุงนี้ละ เอาปากขวดมาจ่อก้นถุงเสร็จแล้วเราก็ปิดฝาหมุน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  มันก็ได้อย่างนี้ นะครับห้อยตรงเตงตรงเตงอย่างนี้เอาดูมันจะได้กี่ขวด เนาะ เราก็ ใส่ไปเรื่อยๆนะครับ พื้นที่ว่างของ ถุงอยู่ตรงไหนเราก็ใส่ เปิดฝาออกแล้วก็เอาฝาไว้ข้างใน นะครับฝาเข้าไว้ข้างในถุงแล้วก็หมุนปิดขวด นะครับหมุนปิดขวดแค่นั้นเอง นะ เนี่ยเปิดฝาออกเอาฝาสอดเข้าข้างใน เราก็เอาชิดๆกันหน่อยมันจะได้เยอะๆนะครับเอาชิดๆกันหน่อยจะได้เยอะๆเนี่ย เมื่อกี้ใส่ถุงนี้ได้กี่ขวด ได้3 ขวด ตอนนี้ได้4 ขวดละ เอาฝาหายนี่ฝาหาย เดี๋ยวผมก็จะทำให้ดูเนาะ เราก็ไม่ต้องไปใส่กระสอบแล้วครับ นะ เก็บกระสอบไว้ไปใส่ปุ๋ยดีกว่าเนาะ เอาขวดเอามาเก็บวิธีแบบผมนี่แหละ นะครับ หาถุงก๊อบแก๊บมาใบ ไม่ใหญ่ใบใหญ่ใบเล็กได้หมดครับ ใบเล็กก็ได้จำนวนน้อยลงใบใหญ่ก็ได้จำนวนเยอะขึ้นแค่นั้นเอง นะ ผมก็จะทำให้ดูเนาะ นะครับเมื่อกี้ ขวดในกระสอบเนี่ยเดี๋ยวเทลงมาให้หมดก่อน มีกี่ขวดก็ไม่รู้นะไม่ได้นับ แต่ว่ามันอยู่ในกระสอบเต็มกระสอบไปหมด ก็พยายามกระจายให้มันทั่วถุงนะครับ เราก็จะหมุนเวลามันตั้งได้เราก็แบบนี้เอาวางเลยไม่ต้องไปถือละ ถ้าได้สักเราทำฐานมาสัก 4-5 ขวดแล้วก็เอาวางกับพื้นเลยนะครับ แล้วก็เปิดขวดหมุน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  นะเปิดฝาออกจุ๊บเอามาใส่ นี่เอามาใส่ข้างในนี่ขวดอยู่ข้างนอกก็หมุน ปิดขวดเหมือนเดิมแต่เพียงเราปิดผ่าน ถุงพลาสติกเนาะ แต่ถุงพลาสติก วันนี้เป็นไงไปชมคลิปกันหรือยังครับผมพาชม บ้านชมสวนเนาะ เนี่ยเสร็จแล้วจากหนึ่งกระสอบเอาเหลือนี่อันนึงมันไม่แต่ไม่มีฝาไม่เป็นไรไว้นี่ก่อน เอาแถมอีกขวดหนึ่ง จาก หนึ่งกระสอบเมื่อกี้เนี่ย นี่ถ้าเอาใส่กระสอบ นะใส่กระสอบจะได้หนึ่งกระสอบจะเสียเวลาจะเสียพื้นที่ไปหนึ่งกระสอบเนี่ยเอาผ้าไปวางตรงไหนอะ แต่ ถ้าเอามาทำแบบผมเนี่ย ถุงก๊อบแก๊บใบเดียวเนี่ยยังไม่หมดแล้วครับเนี่ยพื้นที่ที่เหลือเนี่ยข้างบนเนี่ยสามารถใช้ใส่ได้อีก นะหมุนได้อีก เก็บขวดได้เป็นร้อยนะครับท่านผู้ชมเชื่อไหมครับถุงขนาดเนี้ย เก็บขวดได้เป็นร้อยนะครับ100 ใบนะครับนะเก็บเป็นร้อย นะไปลองทำกันดูนะครับเนี่ย ประหยัดพื้นที่นี่ที่ผมทำให้ดูที่ผมทำไปแล้วเนี่ย นี่ เห็นไหมครับ เป็นร้อยเก็บได้สบายๆ นะครับเราไม่ต้องเปลืองกระสอบไม่ต้องเปลืองเข่งไม่ต้องมาใส่เข่งแบบนี้ นะวุ่นวายไปหมด อันนี้เราทำเสร็จแล้วก็ไปแขวนไว้ หาที่แขวน ห้อยเรียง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 ไว้ข้างบน นะหาที่แขวนไว้ มันพื้นที่ข้างล่างเราก็ไม่ต้องไปเปลืองนะไม่ต้องเปลือง นี่ คนเล็กคนน้อยทำได้หมด นะครับ แบบเนี้ย วิธีเก็บแบบเนี้ยเก็บขวดได้เยอะ และไม่เปลืองพื้นที่นะครับอันนี้ผมก็เอา เคล็ดลับดีๆเนาะ มาฝาก ท่านพ่อบ้านแม่บ้านท่านผู้ชมแล้วก็พี่น้องเกษตรมือใหม่ทุกท่าน ก็ถ้าเราจะเก็บขวดมาทำอย่างเงี้ยนะ ทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงทำ น้ำซาวข้าวทำอะไรอย่างที่ด้านหลังผมเนี่ยเราก็เก็บแบบนี้ นะเอาใส่กระสอบใส่เข่งมันเปลืองพื้นที่ เดี๋ยวคุณพ่อบ้านจะด่าเอา <laughs> ผมนี่เป็นพ่อบ้านต้องทำนะ <coughs> แม่บ้านเขาก็ทำงานอย่างอื่นผมก็ต้องมาทำเกษตรและทำพวกนี้นะครับมันทำคนละอย่างเนาะแม่บ้านเขาก็ทำกับข้าวกับข้าวทำอาหารกันไปผมก็มาทำแนวนี้แต่ว่างก็มาช่วยกันทำ นะเห็นไหมครับนะเห็นนะ ทำให้ดูแล้วนะครับFC ช่องตั้มเกษตรพอเพียงแล้ว ต้องรู้จักพอเพียง นะต้องพอเพียงคำว่าพอเพียงไม่ได้หมายความว่าต้องไปปลูกผักอย่างเดียวพอเพียงในพื้นที่เราพอเพียงไหมจัดบริหารจัดการเอานี่ไปเก็บยังไงไงเราจะได้มีเป็นสัดเป็นส่วนแล้ว มันไม่รกบ้านไง ถ้าท่านจะไปขายถ้าไม่อยากทำก็หิ้วแบบนี้เลยครับไปถึงก็ไปชั่งเลย นะให้ชั่งเลยนะจะไปขาย นะถ้าจะไปขายก็แบบนี้หิ้วไปง่ายนะหิ้วสองมือไปได้เนี่ย หิ้วนิ้วเดียวเนี่ยครับมันเนี่ยเดิน นะไปถึงร้านของเก่าก็เอาวางชั่งขายเลย รับรอง ง่ายดีนะครับ หรือจะไว้ใช้ทำน้ำหมักก็เอาแขวนไว้ นะครับว่าครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยครับถ้าเห็นเป็นประโยชน์ก็ลองเอาไปทำตามดูแล้วก็ เห็นว่าเรามีพี่มีน้องมีเพื่อนมีญาติ ที่ไหนๆอยากให้เขารู้อยากให้เขาเก็บแบบเนี้ยแบบผมเนี้ย เราต้องการพอเพียงเหมือนกันเราต้องถ่ายทอดไปคนอื่นก็กดแชร์ไปในไลน์ไปในอะไรต่างๆนะให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับเพื่อนก็จะได้มาดู นะครับมาดูนะครับ ท่านใดที่เข้ามาใหม่แล้วก็ ชมคลิปของช่องตั้มเกษตรพอเพียงก็ ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับคลิปดีๆมีประโยชน์หลายคลิปครับทุกคลิปครับมีประโยชน์ครับที่ดำเนินการ ที่ได้ทำลงไปนะครับสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ